จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอขอผู้แปลภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม แต่นี้ก็จริงๆก็ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยม
ค่ะ
คุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยมจริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนคะ ปวดแบบลึกๆ
โอ้โหปวด
ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กอยู่ที่ตลาดบางเพ็งใต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ แล้ววันนี้นะคะปุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ ตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะ วันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่าหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
อ่ะขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พันธุปชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่นะมายี่สิบสี่พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้หกสิบแปดอยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะ หลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี่ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มอ่า
อ๋อปีสี่เก้าเริ่มปวด
นี่ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบากเหมือนเราเราเดินข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
อ๋อ ค่ะ
ก็อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะ
ประมาณอาการสิบปีแล้วโยมสิบสามปีได้ประมาณ
สิบสาม ปีที่ทนทรมาน ทรมานมากเลยใช่ไหมคะ
ก็
แล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่โยมก็
แล้วหลวงพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ก็ได้ดูอ่า YouTube ของอาตมาก็ลองเปิดดูเรื่องกับพอดีเจอเจอมาสิบกว่าวันที่แล้วนะ
ค่ะ ของ ของ แล้วทำไมหลวงพ่อถึงตัดสินใจเลือกที่จะซื้อกับปุ๊กล่ะคะ
อ่าจังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบมั่ง
ค่ะ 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 พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่า
ก็ลองดู ใช่
อ๋อ มีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะ เห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
ก็เลยมั่นใจ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดี
ค่ะ
ประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วอ่าก็เริ่มดี
สิบกว่าซองค่ะ ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
อ่าเริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ไป
ว่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอขอผู้แปลภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม แต่นี้ก็จริงๆก็ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยม